เรื่องของวัคซีนแน่นอนแหละว่าที่ผ่านมาแล้วเนี่ยในส่วนของกรุงเทพมหานครเองเราก็มีมาตรการหลายๆมาตรการที่พยายามที่จะให้ประชาชนได้เข้าถึงวัคซีน
ค่ะ ค่ะ
หลายๆครั้งหลายๆหน่วยงานพยายามออกมาตรการเชิญชวนให้ประชาชนหรือแม้กระทั่งมีการลงไปในพื้นที่
อืม อืม
บ้านเรือนประชาชน
คือเชิงรุกเลย
เชิงรุกเลยนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานครับ
ค่ะ
ของทางด้านสถานเสาวภาสภากาชาดไทยเขาได้มีการออกมาครับประกาศแจ้งลงทะเบียนนะครับแก่ผู้ที่ต้องการฉีดวัคซีนซึ่งเป็นวัคซีนของซิโนฟาร์ม
อืม ค่ะ
สามารถลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้แล้วนะครับโดยทางด้านของสถานเสาวภาสภากาชาดไทยครับได้มีการเปิดเชิญชวนให้ประชาชนเนี่ยมีอายุตั้งแต่ 18 ปีเป็นต้นไปนะครับ
ค่ะ
สามารถที่จะเข้ามารับการฉีดวัคซีนโควิด -19 ได้นะครับผ่านการลงทะเบียนวัคซีนทางเลือกซิโนฟาร์มโดยไม่เสียค่าใช้จ่ายนะครับบอกเลยนะโดยวัคซีนที่ได้มาเนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นวัคซีนที่ได้จากการสนับสนุนของสภากาชาดจีน
อืม ค่ะ
จะมีการเปิดระบบครับให้ลงทะเบียนเนี่ยในวันที่ 13 กันยายนเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป
อืม
กำหนดฉีดเนี่ยคือวันที่ 18 20 ถึง 25 กันยายนนี้นะครับ
ค่ะ
โดยจะมีรายละเอียดเนี่ยทั้งหมด 8 ข้อ
ค่ะยังไงเอ่ย
เราไปดูกันข้อแรกนะอันดับแรกเลยคุณต้องเป็นคนที่มีอายุตั้งแต่ 18 ปีเป็นต้นไป
อา
2 เลยคุณต้องเป็นหญิงตั้งครรภ์ 12 สัปดาห์
ค่ะ
และต้องมีการนำเอกสารการฝากครรภ์มาด้วย
อืมคือ
3 คือบริการให้กับผู้ที่ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนโควิดมาก่อน
ค่ะ
หากตรวจพบว่าท่านเนี่ยเคยได้รับการฉีดวัคซีนมาแล้วจะขอสงวนสิทธิ์การรับบริการทันที
อา
4 คือต้องมีการกรอกแบบฟอร์มแล้วก็ยังบอกอีกว่าต้องอยู่ในระบบของหมอพร้อมด้วยนะเพื่อที่จะรับวันนัดเข้ารับบริการ
อืม ค่ะ
5 คือเจ้าหน้าที่ที่มายืนยันวันนัดเนี่ยต้องยืนยันผ่านทางระบบหมอพร้อมและก็มีข้อความ SMS เป็น QR code มาด้วย
ใช่มันต้องยืนยันด้วย
ใช่แล้วก็
ค่ะ
6 เลยเนี่ยคือคุณต้องมาตามวันเวลาที่มีการนัดหมายเพื่อลดความแออัดของหน่วยให้บริการ
อืม
แล้วก็ 7 นะก็คือสถานที่ให้บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยจะเป็นตึก ราชูทิศนะครับสถานเสาวภาสภากาชาดไทยอยู่ตรงถนนพระราม
ค่ะ
4 ปทุมวันใกล้ๆนี่เองเนาะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อันดับสุดท้ายเลยคือสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลรายละเอียดนะได้ผ่านทางเบอร์โทรศัพท์ 0652053686 เดี๋ยวทวนเบอร์โทรศัพท์อีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
0652053686 หรือคุณผู้ชมจะสแกนผ่านทาง QR code ที่เราขึ้นอยู่บนหน้าจอณขณะนี้ก็ได้เช่นกัน
ใช่แล้วอันนี้ก็คือสะดวกสบาย
นะ ถูกต้องทั้งนี้นะครับการลงทะเบียนเนี่ยจะเป็นการลงทะเบียนวันจันทร์ที่
นะคะ ค่ะ
13 นะเวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปหรือสแกน
อืม
QR code นี้นะจ๊ะสแกนได้เลยแล้วก็สามารถเดินทางไปรับบริการได้ทั้งนี้ทางด้านของสภากาชาดไทย
ค่ะ
เขามีการฝากมานิดนึงถึงคุณผู้ชมว่า
ยังไงเอ่ย
กรุณาแนะนำนะให้มารถ สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นรถเมล์รถไฟฟ้าหรือจะเป็นรถแท็กซี่ก็ตามแต่
อ๋อ
เพราะว่าเนื่องจากว่ารถส่วนตัวเนี่ยหรือรถส่วนบุคคลเนี่ยจะไม่มีที่จอดรถ
คือลดความแออัดด้วย
ลดความแออัดด้วยใช่ถูกต้องเลยอยากจะขอความร่วมมือจากประชาชนให้ใช้บริการรถสาธารณะในการเดินทางจะดีที่สุด
ค่ะ โอ้โฮนี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโอกาสนะคะจากทางสถานเสาวภาสภากาชาดไทยนั่นเองเนาะก็คือไม่ไกลเลยอันเนี้ยจะบอกว่ารถประจำทางคือผ่านแทบจะทุกสายเลยนะตรงนี้
เออนะ ใช่ถูกต้องนะ อาถูกต้องใช่นะก็เดินทางสะดวกง่ายๆไม่ไกล
นะคะยังไงก็ แต่นี้ก็ต้องระวังนิดหนึ่งนะระหว่างเดินทางด้วยนะ
อะ คือเรียกง่ายๆคุณก็ต้องมีมาตรการป้องกันตัวเองอะเจลแอลกอฮอล์คุณก็ต้องพกนะหน้ากากอนามัยคุณก็ต้องใส่2ชั้นนะเออระมัดระวังตัวเองด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ พกเลย ค่ะ
WeR News ข่าวในมือคุณ